ครับวันนี้จะมาสอน เล่นสเกลนะครับ สเกลคืออะไร สเกลก็คือ บันไดเสียงครับ นึกถึงบันไดมันจะมีเป็นขั้นเป็นขั้นสเกลก็คือโน้ตแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีโครงสร้างของแต่ละสเกลนะครับ ก็มีประเภทอย่าง major scale minor scale pentatonic scale อะไรประมาณนี้นะครับ เอาคร่าวๆเอาพื้นฐานก่อนไม่ต้องไปรู้จักเยอะนะครับ สเกลคืออะไรทีนี้คำว่าสเกลกับคีย์ ก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างเพลงนี้สมมติว่าเพลงก็บอกว่าเพลงนี้คีย์ G คีย์ G ก็อาจจะใช้สเกล G หรือว่า G major scale ครับ หรือว่าอาจจะใช้ E minor scale ก็ได้นะครับ G major กับ E minor เกี่ยวกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับ ความจริงอยากจะเขียนบอร์ดให้ดูด้วยแต่พอดีว่าปากกาหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของโครงสร้าง เดี๋ยววันนี้มาฝึกเล่นแบบคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนฝึกควรจะวอร์มนิ้วด้วย chromatic นะครับ วอร์มจะช้าก่อนให้กล้ามเนื้อเราค่อยๆปรับตัวนะครับ ควรจะข้อเท้าด้วย พอนิ้วพร้อมแล้วก็มาเล่นกันนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อน แบบว่าไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้เรื่องสเกลเลยนะครับ ผมเริ่มต้นที่โน้ต จะสอนสเกล C major scale เป็นสเกลพื้นฐานนะครับ เป็นสเกลแรกที่คุณต้องผ่านได้ก่อนจะเล่นสเกลอื่นนะครับ C major scale ก็เริ่มจากตัว C นะครับ C หรือว่าโด C D E F G A B C นะครับโน้ตมี7ตัว 1 2 3 4 5 6 7 ตัวที่8ก็คือตัวที่1นะครับ 1 กับ 8 ห่างกันก็เรียก1 octave นะครับ octave หรือคู่ 8 คือโน้ตตัวเดียวกันที่อยู่ ต่าง คือที่ครบรอบของมันนะครับ ครบรอบคู่8เขาเรียกคู่8 octave นะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด หรือว่า C D E F G A B C ลองมาฝึกกันนะครับ ผมใช้นิ้ว เริ่มต้นดีดสาย3เฟรตที่5ตัวโด โด ต่อไปนิ้วนาง เฟรตที่7เล ต่อไปสาย2นิ้วชี้เฟรตที่5มี ต่อไปนิ้วกลางเฟรตที่6ฟา นิ้วก้อยเฟรตที่8ซอน สาย1นิ้วชี้เฟรตที่5ลา นิ้วนางเฟรตที่7ที จบด้วยนิ้วก้อยเฟรตที่8โด นะครับ สาย3 5 7 สาย2 5 6 8 สาย1 5 7 8 ฝึกช้าๆก่อนนะครับ ฝึกเป็นตัวละจังหวะก็เท้าด้วย แล้วก็ถอยหลัง นะครับ นี่คือ รูปแบบง่ายๆแบบที่1นะครับ ผมมีเทคนิคนิดหนึ่งเวลาผมกดเนี่ยผมกดอย่างผมกดโน้ต C ตัวนี้ สาย3ปลายนิ้วชี้นะครับ ปลายนิ้วชี้ผมจะ ตัวเนี้ยมันจะโดนสาย4อยู่เพื่อจะอุดสาย เพราะดีสาย4มันจะไม่ดังนะฮะ เพราะปลายนิ้วชี้ของเราไปชนไว้ มันจะช่วยอุดสายให้เราเล่นเคลียร์ขึ้นนะครับ ทีนี้อีกนิดหนึ่งนิ้วชี้เนี่ยผมจะแตะ สาย1กับ2เอาไว้ด้วย4ก็ชน สาย3กด2กับ1อุดไว้ เวลาเล่นมันก็จะเคลียร์นะครับ ก็จะไม่รก พอนิ้วชี้ลงมาสาย2ปลายนิ้วชี้ก็แตะสายด้านบนของมันอีกนะครับ ด้านล่างก็โดนอุดอีก ส่วนที่เหลือ ใช้มือขวาอุดนะครับ มือขวาต้องอุดไว้ เวลาเราเล่นมันก็จะไม่รกนะครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับ ลองฝึกดู เรือพอได้แล้วอาจจะดีดเบิ้ลบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฝึกไล่ให้เราคุ้นชินกับการไหลของโน้ตนะครับ เสน่ห์อยู่นี่ คือโน้ตตัวเนี้ยตัว B เนี่ย มันจะมีลักษณะ ส่งมาหาตัวที่8เห็นไหมโน้ตมันจะค่อยๆส่งอารมณ์มา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือแบบที่1ทีนี้เดี๋ยวให้เราลองเล่น แบบ ไล่ในสายเดียวนะครับ ผมเริ่มจากตัวโด ตัวนี้ เนี่ยตัวเดียวกันนะครับ เสียงเหมือนกันเลย สาย2เฟสที่1ให้เราจำว่าโครงสร้างของ C major scale โน้ตขั้นที่ 3 4 กับ 7 8 ห่างกันครึ่งเสียง โด โด เล มี ฟา 1 2 3 4 3 4 3 4 ห่างกันครึ่งเสียง 4 5 6 7 8 7 8 7 8 ก็ห่างกันครึ่งเสียง ครึ่งเสียงคืออยู่ติดกันนะครับ กีตาร์1เฟสเท่ากับครึ่งเสียง เพราะฉะนั้น2เฟส 2เฟสก็คือ1เสียงนะครับ 1 2 3 4 3 4 ติดกัน 5 6 7 8 7 8 ติดกันนะครับ ที่เหลือห่างกัน 2 ช่องหมดเลย นี่คือโครงสร้างของ Major Scale นะครับ C D E F G A B C โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด 1 3 5 6 8 10 12 13 โน้ตโดตัวนี้กับโดตัวนี้ห่างกัน1 ออกเตฟนะครับ อันนี้ก็การไล่ในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราจำได้แล้วว่า 3 4 กับ 7 8 ห่างกันครึ่งเสียง ทีนี้เราลองเปลี่ยนบ้างนะครับ ผมเริ่มจากโน้ต F ตัวนี้ F หรือว่าฟานะครับ ก็สูตรเดิม เมื่อกี้ C ไล่มาอย่างนี้เป็น C major scale ต่อไป F ก็ไล่มาเหมือนกัน 1 2 3 4 3 4 ครึ่งเสียง major scale เราจะเล่น F major scale นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็เหมือนกันนะครับ อารมณ์เดียวกัน เราก็จะได้ F major scale นะครับ เพราะฉะนั้นจำว่า major scale คือโน้ตขั้นที่ 3 4 กับ 7 8 ห่างกันครึ่งเสียง เปลี่ยนบ้างมา A บ้างตัว A ก็เหมือนกัน 1 ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ตัวที่ 8 นะครับ 7 8 อันนี้คือวิธีจำก็คือ 3 4 กับ 7 8 จำไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมพื้นฐานเรื่องของการท่องโน้ต C D E F G C D E F G A B C D E F G A B C D E F G ท่องวนไปวงกลมนะครับ เริ่มจาก A ก็ได้ A B C D E F G A B C D E F G A B C D E F G ถึง G กลับมาเริ่ม A ใหม่นะครับ เราต้องท่องตรงนี้ให้คล่องก่อน เป็นพื้นฐานนะครับ ทีนี้ก็เราก็ไล่ได้ทุกสายเลยนะ หาโน้ตตัวแรกก่อน สมมติผมเล่นสาย 6 บ้าง เริ่มจากโน้ต G ก็ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ตัวที่ 8 อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะได้โน้ต G major scale แต่ว่าแบบนี้คือเราจะเล่นได้แต่เราจะไม่รู้ว่าตรงไหนคือโน้ตอะไรอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าคืออันนี้ให้เราฝึกความคุ้นชินของสเกลก่อนนะครับ อันนี้คือทาง major นะครับ ถ้าอย่างทาง minor เนี่ยสูตรของมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ทาง minor minor จะออกเศร้าๆนะครับ major จะออกสว่างๆสดใส minor ก็จะออกโทนเศร้าๆหม่นๆนิดนึง โครงสร้างของ minor scale เมื่อกี้เราพูดถึง major scale นะครับ ต่อมาพูดถึง minor scale minor เนี่ย2 3 กับ 5 6 อยู่ติดกันหรือว่าห่างกันแค่ครึ่งเสียง ที่เหลือก็ 1 เสียง หรือว่า 2 ช่องนะครับ 1 ผมเริ่มจาก A นะครับ 1 2 3 2 3 ติดกัน 1 2 3 4 5 6 5 6 ติดกันนะฮะ 7 8 8 ก็คือ 1 นะครับ A นี่ก็ A A ตัวนี้กับ A ตัวนี้ห่างกัน1 octave หรือว่า 1 คู่ 8 นะครับ ก็สูตร minor ก็จำว่า 2 3 กับ 5 6 นะครับ ทีนี้เราอยากจะเล่นสเกลอะไร minor ก็แค่เปลี่ยนตัว root หรือว่าตัวที่เป็นตัวลากตัวที่ 1 ของมันนะครับ อยากรู้เมื่อกี้เราเล่น C เดี๋ยวเล่นกลับมา C major อีกครั้งหนึ่ง C major scale 1 2 3 4 5 6 7 8 เล่น C minor บ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมอารมณ์มันต่างกันนะฮะ minor นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ อันนี้เป็นแบบที่1นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีฝึกอีกหลายๆแบบนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะประยุกต์เป็นแบบฝึกหัดนะครับ กลับมาที่ C major scale ใหม่นะครับ เราจะแต่งเป็นแบบฝึกหัดนะครับ นะครับ โดเรมีเรมีฟามีฟาซอนฟาซอนลาซอนลาทีลาทีโดก็ได้นะครับ C D E D E F E F G F G A A G A B A B C หรือจะพูดเป็นเฟรสเป็นตัวเลขนะครับ 1 พูดเป็นเฟรสนะครับ 1 3 5 3 5 6 5 6 8 6 8 10 8 10 12 10 12 13 ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ประยุกต์เป็นแบบฝึก มันก็จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ เทคนิคแบบพวก Hammer on Pull off นะครับ อย่าให้ลกนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอบต่อไปจะมาสอน แบบเล่นทั่วคอเล่นทั่วคอบ้างนะฮะอาจจะเล่นแบบมีสายเปิด นะฮะอันนี้คือ เกริ่นไว้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเล่นแบบ pattern สายละ3โน้ต โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเร นะครับ ลองไปฝึกแบบ สักครู่มาก่อนนะครับ ความจริงเรื่องนี้ต้องอธิบายกันเยอะนะครับต้องไปช้าๆทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ข้ามขั้นเดี๋ยวมันจะงง ต้องใช้เวลาครับผมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ โอเคครับ